ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
ขึ้นชื่อว่าไก่ฟ้า แต่ทำไมมีหลายสี ตามไปดูกันได้นะคะ มีสีอะไรบ้าง สวยงามทั้งนั้นเลย นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านไปชมความชุลมุนวุ่นวายที่น่ารัก ของฝูงไก่ฟ้าหลากสีที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
ใหญ่สโนโดม
จรัญชัยวงศ์รายงาน
ไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดมสุดหนาว เที่ยวส